จีนเผยโฉมท่าเรือตู้คอนเทนเนอร์อัตโนมัติใหญ่ที่สุดในโลก พัฒนาด้วยเทคโนโลยี F5G สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าจีนกำลังพัฒนาท่าเรือน้ำลึกหยานซางระยะที่ 4 ในมหานครเซี่ยงไฮ้ทางตะวันออกของจีน ซึ่งเป็นท่าเรือขนถ่ายคอนเทนเนอร์อัตโนมัติที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ F5G หรือว่า Fifth Generation Fixed Network เครือข่ายดังกล่าวทำให้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ได้จากศูนย์บัญชาการอัจฉริยะที่ระยะห่าง 100 กิโลเมตร โดยอุปกรณ์จะทำงานหลังได้รับคำสั่งราว 100 ไมโครวินาที หรือคิดเป็น 0.0001 วินาทีเท่านั้น หวงโหเจ้าหน้าที่บริษัทท่าเรือนานาชาติเซี่ยงไฮ้ ซึ่งเป็นบริษัทที่รับผิดชอบดูแลท่าเทียบเรือสาธารณะต่างๆ ในท่าเรือเซี่ยงไฮ้กล่าวว่า เราเคยใช้เวลานานกว่า 12 นาที ในการยกตู้คอนเทนเนอร์ 1 ตู้ แต่ตอนนี้สถิติของเราคือการยกตู้คอนเทนเนอร์ 10 ตู้ ได้ในเวลาเพียง 4 นาที 22 วินาที ซึ่งถือเป็นการพัฒนาที่สำคัญ มีการคาดการณ์ว่าท่าเรือแห่งนี้จะช่วยส่งเสริมบทบาทของท่าเรือเซี่ยงไฮ้ในฐานะท่าเรือขนถ่ายตู้คอนเทนเนอร์ที่คึกคักที่สุดในโลก และส่งเสริมให้เซี่ยงไฮ้ก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางการขนส่งระดับโลกในที่สุด ทั้งนี้แล้วท่าเรือน้ำลึกหยานซางระยะที่ 4 ได้เริ่มเปิดทดลองใช้มาตั้งแต่เมื่อช่วงปลายปี 2017 ที่ผ่านมา